ร้องสื่อคลินิกทำสุนัขตายพบเป็นสัตวแพทย์ปลอม หนุ่มร้องสื่อคลินิกทำหมันสุนัขตายตรวจสอบแล้วไม่มีใบประกอบวิชาชีพ สัตวแพทย์ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายทรงวุฒิสัมมาวุฒิกุลอายุ สามสิบหก ปี ผู้เสียหายเจ้าของสุนัขชื่อส้มโออายุ สาม ปี ซึ่งได้พาสุนัขไปผ่าตัดทำหมันที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งย่านตบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี โดยหมอที่รับเรื่องบอกว่าสุนัขปกติทุกอย่าง และให้นำสุนัขเข้าไปทำหมันในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาตนจึงให้สุนัขอดข้าวและน้ำก่อนเดินทางไปที่โรงพยาบาล จากนั้นในวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสิบหก โรงพยาบาลจึงทำการผ่าตัดทำหมันให้สุนัขของตนพร้อมนัดให้ตนมารับสุนัขกลับหลังพักฟื้นแล้ว เจ็ดวันแต่ปรากฏว่าในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมตนได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าสุนัขของตนมีอาการชักเกร็งและเสียชีวิตเนื่องจากมีปัญหาระบบภายในที่มีเลือดออกจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่คลินิกที่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสัตว์ซึ่งไม่มีใบประกอบวิชาชีพและทำการผ่าตัดทำหมันสุนัขของตนจนเป็นเหตุให้สุนัขเสียชีวิต นายทรงวุฒิกล่าวว่าหมอแจ้งว่าน้องส้มโอกินได้นอนหลับถ่ายได้จนถึงช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมหมอแจ้งว่าน้องมีการชักและเกร็ง จึงได้มีการสอดท่อเข้าไปเพื่อกู้ชีพจรแต่สุดท้ายน้องก็เสียภายในวันนั้น ตั้งแต่น้องเสียได้มีการยื่นหลักฐานพร้อมคลิปเสียงเพราะก่อนหน้านั้นมีการบันทึกเสียงไว้ด้วยเหตุผลว่าตนรู้สึกแปลกๆเพราะคุณหมอแจ้งว่าน้องมีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในตนคิดว่าหากรู้ก่อนแล้วทำไมยังผ่าตัดได้มีการสอบถามโรคที่น้องเป็นว่าเกี่ยวหรือไม่หมอแจ้งว่าไม่เกี่ยวเป็นปกติแต่มากลับคำพูดตนจึงเริ่มบันทึกเสียงไว้และนำหลักฐานไปยื่นที่สัตวแพทย์สภาทั้งเอกสารเกี่ยวกับคุณหมอและคลินิกทิ้งช่วงเวลาผ่านสองเดือนยังไม่ได้รับความคืบหน้าทั้งที่ตนเองก็ติดตามอยู่เรื่อยๆจนมาถึงวันสุดท้ายได้รับแจ้งอย่างไม่เป๊ะณทางการว่าได้มีการลงพื้นที่แล้วดันไม่เจอคุณหมอที่เป็นคนรับเคสก่อนหน้านี้ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับคุณหมอคนดังกล่าวแล้วแต่ได้รับการเบี่ยงเบนไม่ตอบคำถามใดๆวันที่รับน้องกลับสอบถามคุณหมองงอว่ามีใบประกอบวิชาชีพหรือไม่คุณหมอตอบกลับมาว่าไม่มีตนจึงไปตรวจสอบข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอีกครั้งแล้วพบว่าไม่มีข้อมูลของคุณหมอคนนี้จริงๆหลังจากที่โพสต์ลง เฟซบุ๊ก มีคนติดต่อเข้ามาตนก็ได้ทำการโพสต์แยกเป็นกรณีให้กับผู้เสียหายคนอื่นๆเช่นกันตนไม่ได้ต้องการเงินแต่ต้องการความสำนึกผิดและจิตสำนึกที่ต้องรับผิดชอบตรงนอ นี้การที่ไปร้องเรียนที่สัตวแพทยสภาให้ทางหน่วยงานลงไปตรวจสอบและตักเตือนกับคุณหมอคนดังกล่าวถ้าไม่ใช่แพทย์จริงควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไปขอให้เป็นไปตามกระบวนการของหน่วยงาน นายสัตวแพทย์ไทยวิวัฒน์วรรณสุขปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าสำหรับเรื่องนี้ทางสัตวแพทยสภาได้ประสานไปยังกรมปศุสัตว์โดยท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์ได้มอบหมายให้ทางกรมปศุสัตว์เขตหนึ่งกองสารวัตรและกักกันและสำนักงานสัตวแพทย์จังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบโรงพยาบาลสัตว์ดังกล่าวโดยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกหก ที่ผ่านมาพบว่าทางผู้ถูกร้องไม่มีใบประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพสัตวแพทย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกหก ทางเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองไว้แล้วในปัจจุบันกำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนจะเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนตามข้อเท็จจริงในฐานความผิดนั้นต่อไป